เมื่อช่วงต้นปี 2021 ที่ผ่านมา ในขณะที่แฟนๆ อวกาศทั่วโลกต่างตื่นตาตื่นใจกับภาพการลงจอดของยาน Perseverance บนดาวอังคาร ซึ่งเป็นโรเวอร์ลำล่าสุดของ NASA ก็ได้มีโรเวอร์ที่เก่ากว่าอีกลำหนึ่งโลดแล่นอยู่กลางทะเลทรายแห้งแล้งอีกฟากหนึ่งของดาว ในบริเวณเกลเคลเตอร์ ที่นักดาราศาสตร์เชื่อว่าเคยเป็นทะเลสาบโบราณมาก่อน ซึ่งมันกำลังได้รับมอบหมายงานที่ยากที่สุดเท่าที่จะมีหุ่นยนต์ตัวไหนบนดาวอังคารเคยได้รับ ในการปีนขึ้นภูเขาที่มีความสูงถึง 5,500 เมตร ขึ้นไปบนท้องฟ้าของดาวอังคาร โรเวอร์ Curiosity ได้ลงจอดบนดาวเคราะห์แดงมาตั้งแต่ปี 2012 ก่อนที่ Perseverance จะเดินทางมาถึงดาวอังคารกว่า 9 ปี และมันยังได้โลดแล่นสำรวจบริเวณอดีตพื้นทะเลสาบของดาวอังคารมาเป็นระยะทางกว่า 26 กิโลเมตรแล้ว จนในที่สุดในช่วงกลางปี 2020 ทาง NASA ได้มีคำสั่งให้ยาน Curiosity เริ่มเดินทางไต่ขึ้นบนภูเขาที่มีชื่อว่า Mount Sharp บริเวณตอนกลางของแอ่งทะเลสาบ เพื่อที่จะค้นหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตเซลล์เดียวบนดาวอังคาร ซึ่งอาจเคยมีชีวิตอยู่ในช่วงที่ดาวอังคารชุ่มชื้นไปด้วยน้ำ แต่ทว่าการเดินทางขึ้นภูเขาของยาน Curiosity เป็นเรื่องที่มีความเสี่ยงสูงมาก เพราะนอกเหนือจากเส้นทางที่อันตรายแล้ว ตัวยาน Curiosity ก็ยังต้องทนทุกข์กับความเสียหายบริเวณล้อที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงปี 2013 ทำให้ตั้งแต่ปี 2014 เป็นต้นมา NASA ได้ตัดสินใจให้เจ้า Curiosity เดินกลับหลัง เพื่อลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นกับล้อเพิ่มเติม แต่อย่างไรก็ตาม ยาน Curiosity ก็สามารถเริ่มการเดินทางได้ด้วยดี พร้อมส่งภาพถ่ายเซลฟี่กลับมาอย่างมากมาย ซึ่งรวมไปถึงภาพของเชิงเขาเมาท์ชาร์ปที่อุดมไปด้วยตะกอนของซัลเฟต อย่างยิปซัม และแมกนีเซียมซัลเฟต หรือเกลือฝรั่ง โดยที่ธาตุเหล่านี้มักจะก่อตัวขึ้นเมื่อน้ำทะเลเริ่มที่จะระเหยขึ้นสู่อากาศ หลังจากการสำรวจบริเวณเชิงเขาเสร็จสิ้น ยาน Curiosity ก็ได้เดินหน้าต่อจนสังเกตเห็นความเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ผิดปกติบนท้องฟ้าของดาวอังคารเมื่อเดือนพฤษภาคม ปี 2021 ภาพของเมฆสีขาวหนาทึบที่กำลังปกคลุมท้องฟ้าบนดาวอังคารนั้น นับได้ว่าเป็นภาพที่หาดูได้ยาก เพราะถึงแม้ว่าดาวอังคารจะเป็นดาวเคราะห์ทะเลทรายหนาวเย็น แต่มันก็พอที่จะมีความชุ่มชื้นในชั้นบรรยากาศอยู่บ้าง ซึ่งสามารถควบแน่นได้เมื่อสภาพแวดล้อมของดาวมีอุณหภูมิต่ำมากพอ โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว ซึ่งนักดาราศาสตร์คาดว่าเมฆที่ได้เห็นนั้นอาจเป็นผลึกของคาร์บอนไดออกไซด์แข็งที่มาเกาะตัวรวมกัน หรืออาจจะเป็นธาตุอื่นก็เป็นได้ ทั้งนี้ก็ต้องรอข้อมูลที่มากพอ เพื่อที่จะหาข้อสรุปอีกทีหนึ่ง หลังจากนั้นราว 3 เดือน โรเวอร์ Curiosity ก็ได้ไต่ขึ้นมาที่ระดับความสูงราว 450 เมตรจากพื้นดิน จนสภาพโดยรอบของยานเริ่มเปลี่ยนแปลงไปอย่างชัดเจน ในพื้นที่ที่เห็นเป็นทรายสีดำบริเวณนี้ คาดว่าน่าจะเกิดจากการที่หินภูเขาไฟได้แตกสลายลง จนเห็นริ้วรอยของทรายที่เกิดจากการพัดพาของลมบนดาวอังคาร ซึ่งทางนาซาก็ต้องคอยนำทางให้ยาน Curiosity อยู่นอกเส้นทางของทรายเหล่านี้ เพราะอาจสร้างความเสียหายให้กับล้อยานมากขึ้นกว่าเดิม เมื่อเรามองขึ้นไปอีกหน่อย จะเห็นได้ว่าอากาศของดาวอังคารในช่วงหน้าหนาวนั้นปลอดโปร่งมาก จนสามารถเห็นขอบของแอ่งทะเลสาบเกลเครเตอร์ได้จนสุดทาง ซึ่งอยู่ห่างจากตัวยานไปราว 32 กิโลเมตร ไม่เหมือนช่วงหน้าร้อนที่จะมีฝุ่นคลุ้งเต็มชั้นบรรยากาศไปหมด ตลอดในช่วงระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา เจ้า Curiosity ได้แต่สำรวจพื้นดินนุ่มๆบนดาวอังคาร แต่ตอนนี้พื้นผิวเริ่มกลับกลายเป็นหินแข็งที่อุดมไปด้วยซัลเฟตอยู่ทั่วบริเวณ ซึ่งอาจช่วยให้เราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศบนดาวอังคารได้มากขึ้น หากเราดูดีๆ จะเห็นได้ว่าบริเวณพื้นหินนั้นไม่ได้เรียบเนียน แต่มีหินตะปุ่มตะป่ำเต็มไปหมด ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่จะเกิดจากการกัดเซาะของสายน้ำ ทีนี้เมื่อเราหันมาทางซ้ายเล็กน้อย เราก็จะเห็นร่องรอยการขุดเจาะเก็บตัวอย่างบนพื้นดินของดาวอังคารเป็นครั้งที่ 32 ของยาน เพื่อศึกษาองค์ประกอบทางเคมี ส่วนพื้นที่บริเวณนี้เราก็จะเห็นเนินเขาที่มีรูปร่างดูโค้งมนไปหมด ไม่เหมือนกับพื้นที่ด้านล่างภูเขาที่เต็มไปด้วยขอบแหลม โดยที่หลังจากนี้ตัวยานจะเดินทางไปยังร่องหุบเขาที่มียอดเขาขนาดใหญ่อยู่ทางด้านซ้าย ซึ่งมีชื่อว่าราฟาเอล นาวาโร ที่ตั้งชื่อตามหนึ่งในสมาชิกทีมควบคุมภารกิจ ผู้ได้เสียชีวิตไปในเดือนมกราคมปี 2021 ที่ผ่านมา ส่วนทางด้านขวานี้ก็คือเนินเขาที่มีความสูงเทียบเท่ากับตึก 4 ชั้น จะเห็นได้ว่านอกจากที่เราจะเพลิดเพลินกับการรับชมรูปภาพจากดาวอังคารแล้ว มันยังได้ช่วยให้เราได้เรียนรู้ว่าดาวอังคารเริ่มสูญเสียน้ำไปได้อย่างไร และมีช่วงเวลาที่สภาพแวดล้อมของดาวเหมาะสมต่อสิ่งมีชีวิตเป็นระยะเวลาที่ยาวนานเท่าใดกันแน่